เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
มางั้นเรามาดูประเด็นของ เอ่อทากะนาคากามิอเล็กซ์รินฟรานเชสโกบายากันหน่อยหนึ่งครับ ทั้งสาเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็การที่นักแข่งแต่ละคนออกมามาออกมาพูดถึงกรณีนี้แล้วก็อาการ ของทั้งทากะนาคากามิรวมถึงอเล็กซ์รินครับว่ามีอัปเดตอย่างไรบ้างครับ มาครับ อย่างที่คนทราบกันดีครับ จุดเปลี่ยนสำคัญจุดแรกเลยของการแข่งขัน MotoGP ในสนามนี้ที่เพิ่งจบลงไปเนี่ย ก็คือตั้งแต่โค้งแรกนั่นแหละครับนี่เลย จังหวะนี้ครับ ตอนดูถ่ายทอดสดเนี่ยเราก็เออพุ่งชนขนาดนี้ ถือว่าแบบโหดมากนะครับแล้วก็ สามคันคือไม่จบ แล้วก็ต้องออกจากตรงนี้ครับ คือตอนแรกผมไม่นึกว่าเป็นเปโก้บันยาย่านะผมเห็นเอ่อพอชุดผมมองว่าเป็นสีส้มผมนึกว่า เค ที เอ็ม ไม่แบรดบินเดอร์ก็มิเกลโอลิเวราครับแต่พอ พอเข้าไปดูชัดๆเอาฟรานเชสโกบันยาย่าครับทุกท่าน หนึ่งในคนที่จะลุ้น อยู่ด้านหน้าก็ล้มลงไปด้วยเช่นกัน จังหวะล้มดังกล่าวครับก็เกิดขึ้นโค้งแรกหลังจากออกตัวครับเป็นจังหวะที่ ทาคากินาคากามิครับ นาคากามิออกสตาร์ทจาก grid ที่ สิบสอง เปโก้บันยาย่าออกสตาร์ทจาก grid ที่สองนะ คิดดูว่าคนออกตัวจาก grid ที่สิบสอง พุ่งขึ้นมาล้มแล้วก็ชนเข้า grid ที่สองได้เนี่ยต้องมาเร็วแค่ไหน นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ ทาคากินาคากามินะครับเมื่อคืนนี้ที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ถูก เพื่อนๆนักบิด หลายคน บอกว่าเขาขี่โดยขาดความรับผิดชอบต่อคนอื่น ทั้งๆที่ในที่ประชุมด้านความปลอดภัยครับกลุ่มนักแข่งด้วยกันเองมักจะพูดถึงเรื่องความปลอดภัยอยู่เสมอ โยฮันซาโก้ ออกมาพูดเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซาโก้บอกว่า ทาคากินาคากามิได้สูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจ ที่ทุกคนมีต่อเขาลงไปแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในสนามนี้ที่โค้งแรกที่บาร์เซโลนาอเล็กซ์รินครับอเล็กซ์รินเองก็ออกมาพูดว่า เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่า race ของเขาจะจบลงตั้งแต่โค้งแรกครับแถมตัวเขาเองก็ยังต้องบาดเจ็บข้อมือซ้ายหัก นอกจากนี้เนี่ยรินก็ คือเขาก็อวยพรให้นาคากามิเนี่ย ไม่เป็นอะไรนะแต่สิ่งที่เขาโมโหเลยคือเขาโมโห นะครับโมโหการตัดสินของ Race Direction ของ MotoGP เขาบอกว่าการตัดสินของ MotoGP ที่มองว่าเป็น Racing Incident มันมันไม่น่าจะถูกต้อง ควรจะต้องมีบทลงโทษกับเรื่องนี้ มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ หลายคนออกมาพูดครับนักแข่งหลายคนก็บอกว่านี่คือ หนึ่งในการล้มแบบรุนแรงที่ ไม่มีใครอยากจะเห็น แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว ขณะที่ฟรานเชสโก บันยาญ่าครับ ซึ่งจากจังหวะนี้ก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะจบการแข่งขันได้อีกหนึ่งครั้ง เป็นการ ล้มแบบที่ไม่ทันตั้งตัวครับ นี่ครับ อาการของเอ่อขอย้อนกลับมาที่อาการของนาคากามิหน่อยนาคากามิเนี่ย ศีรษะจากการที่เข้าไปกระแทก นี่ครับภาพนี้จะเห็นชัดมาก ตอนแรกเนี่ยกระแทกเข้าที่ล้อล้อหลัง แล้วก็อีกทีนึงกระแทกเข้าที่ท่อไอเสียจน ฝาครอบหมวกกันน็อกหรือที่ที่เราเรียกกันว่าชิวหน้าเนี่ยหลุดออกไป ตอนแรกผมเห็นผมผวาเหมือนกันนะตกใจอะว่าอุ๊ยมันจะกระทบไปถึงเอ่อมองไปถึงกระทั่งแบบดวงตาไหมใบหน้าเลยไหมอาจจะมีเศษ กระดอนลงเข้าไปอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโชคดีที่ พอเข้าไปสแกนโดยละเอียดนะครับทากะนาคากามิก็ไม่มีอาการบาดเจ็บที่ซีเรียส บริเวณศีรษะนะครับมีอาการแค่เจ็บปวดที่ไหล่ขวา แต่ว่าไหล่ขวาก็ไหปลาร้าไม่หักนะครับ ขณะที่คนที่เจ็บหนักที่สุดก็คงเป็นอเล็กซ์รินครับอเล็กซ์รินข้อมือซ้ายหักจากการที่พอชนปุ๊บลอย ขึ้นสูงมากนะครับแล้วก็ตกลงมานี่ครับแขนซ้ายค้ำลงไปข้อมือซ้ายหักครับ ก็ ทำการรักษาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ฟรานเชสโก บันยาญ่าพูดไว้ว่าอย่างไรครับ บันยาญ่าบอกว่า เขา ไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจว่า ทำไมนาคากามิถึงทำแบบนั้น สิ่งหนึ่งเลยคือฟรานเชสโก บันยาญ่าครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้โกรธนะแต่ว่าผิดหวัง เขาบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยอย่างแรกเลยคือเขาดีใจนะที่ทากะไม่เป็นอะไร เพราะมันคือการชนที่หนักมาก แต่ผมก็ไม่ได้โกรธการตัดสินของ Race Direction เหมือนกัน เพราะว่าทาคากินาคาคินาคากามิก็มักจะทำแบบนั้นบ่อยๆ คือเขาพูดอย่างนั้นว่าเออทากะทำแบบนี้บ่อยๆก็ไม่เห็นจะลงโทษอะไรเลยนะครับ บันยาย่าบอกว่าแต่จากมุมของนักแข่งอาชีพนะครับอย่างที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ย คุณคาดไม่ถึงหรอก นะครับว่าจะได้เห็นการชนจากการเบรกผิดพลาด แบบนี้ ของคนที่ออกตัวจากกริดที่สิบสอง บันยาย่าบอกว่านั่นหมายความว่า นาคากามิเนี่ย พยายามจะแซงนักแข่งถึงสิบคนเลยนะจากการเบรกครั้งแรก คือคุณต้องเป็นยอดมนุษย์มากนะครับ ในมุมของเขาเขาบอกว่า เขาจะแซงครั้งแรกถึงสิบคันเลยเหรอ ขึ้นมาเบรกตรงนั้นเนี่ยนะครับนั่นคือสิ่งที่บันยาย่าบอกนะครับ บันยาย่าบอกว่า ทากะตัดลายโดยผ่านนักแข่งมา หลายคนมาก ถ้าผมไม่อยู่ตรงนั้นนะครับ เขาก็น่าจะจบลงที่บอกกวด แล้วผมก็น่าจะจบการแข่งขันได้ ดังนั้นผมไม่เข้าใจเลยจริงๆกับสิ่งที่ เขาคาดหวังกับการเบรกในครั้งแรก บันยาย่ากำลังจะบอกว่า นาคากามิเนี่ย ขี่มาโดยที่ มันมัน aggressive เกินไปแล้วก็มันขี่ด้วยความที่เขาใช้คำว่าเอ่อ I irresponsible นะครับคือไม่มีความรับผิดชอบต่อนักแข่งคนอื่นในสนาม การจะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เบรกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะแซงรถแข่งเป็นสิบคันเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยโดยเฉพาะโค้งแรกนะครับดังนั้นเนี่ยบัญญาย่าเองก็บอกว่าโอ้เขาเขาผิดหวังมากนะครับแล้วก็เขาไม่เข้าใจเลย กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ บัญญาย่าบอกอีกนะครับว่าอืม เขาหวังนะ หวังว่านาคากามิจะกลับมา สู่การแข่งขันเร็วๆแล้วก็สิ่งแรกที่เขาจะเข้าไปคุยกับนาคากามิคือ จะเข้าไปถามเรื่องนี้แหละ ว่าคิดอะไรอยู่ เออ เป็นการให้สัมภาษณ์ที่แสบนะ บอกว่าไม่เข้าใจอ่ะ คือถ้าถ้านาคากามิกลับมาก็อยากให้กลับมาเร็วๆแล้วอยากเข้าไปถามเลยคำถามแรกคือ อยากรู้ว่า
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า